สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผมทาวินสัมมาอะระหังอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้วันที่1ตุลาคม 2565 นะครับ เราอยู่กันที่ฉะเชิงเทรานะครับเขาหินซ้อนนำ JT8 มาส่งวันนี้นะครับ บรรจุไม้เรียบร้อยแล้วเป็นไม้ก่อสร้างเก่านะครับหน้า3หน้า4ประมาณนี้ครับ โอ้แล้วก็มีเตาดิน 4-5 เตาตรงนี้เลยนะครับคือบุกถึงถิ่นเตาดินนะครับวันนี้ ที่ฉะเชิงเทรานะครับ ไม้ประมาณนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับยาวตลอดตัวถังได้เลยนะครับหน้า3หน้า4เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวปิดประตูเริ่มจุดในอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้เราจุดกันแล้วนะครับที่ฉะเชิงเทรานะครับเขาหินซ้อนนะครับ ผมเดินทางไปพบท่านด้วยตัวเองนะครับสาธิตการใช้งานจริงนะครับเตา JT8 ตอนนี้กำลังฮิตฮอตเลยนะครับติดกระแสนะครับออเดอร์ตอนนี้ยาวไปถึงสิ้นเดือนหน้าแล้วนะครับ สถานีต่อไปนะครับผมไปที่สปป.ลาวนะครับ10ถังนะครับ JT8 เดี๋ยวดูในคลิปต่อไปติดตามได้เลยนะครับ วันนี้ที่ฉะเชิงเทรานะครับเราจุดเวลา 11 โมงตรงนะครับ 11 โมงตรง ไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไม้เก่าไม้ก่อสร้างนะครับคือยาวๆเราใส่ได้เท่าไหร่ใส่ไปเลยนะครับไม้ประมาณนี้หน้า3หน้า4นะครับ แล้วก็เราจะมาดูสถานที่กันนะครับเป็นเตาถ่านเตาดินนะครับ ท่านลูกค้าก็สนับสนุนซื้อ JT8 มา1เตานะครับเพื่อที่จะมาเผาไม้ประเภทนี้นะครับ แล้วก็ไม้ซุงใหญ่ๆก็จะเผาเตาดินนะครับก็เหมาะสมดีครับเตา JT8 รวดเร็วอยู่แล้วนะครับ ได้ถ่านใช้วันต่อวันได้เงินเข้า วันต่อวันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือฝนตกเนี่ยเราก็สามารถเผาได้นะครับ JT8 แต่เตาดินนี่ไม่ได้นะครับ ติดตามนะครับตอนแก๊สติดแล้วก็ชมถ่านที่ฉะเชิงเทรากันครับขอบพระคุณมากครับ ครับผมนี่ก็เตาติดเต็มที่แล้วนะครับเริ่มติดตั้งแต่3ชั่วโมงนะครับตอนนี้เวลา บ่าย 2:45 นาทีนะครับจุดตอน 11 โมงนะครับ เริ่มติด3ชั่วโมงเต็มนะครับ3ชั่วโมงเต็มตอนนี้ก็ติดเต็มที่นิ่งแล้วนะครับก็ปล่อยเขาเดินเครื่องไปเรื่อยๆนะครับไฟแรงมากนะครับแล้วตอนนี้ก็ฝนตกแล้วครับที่ฉะเชิงเทราตกปล่อยๆประมาณนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ากระหน่ำเทมาไม่ได้นะครับต้องอยู่ในหลังคานะครับผม ครับผมหลังจากเตาติดจนเปลวไฟหายไปแล้ว แล้วก็เราจะมาดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ง่ายๆเลยว่า ปิดวาล์วตอนไหนวิธีปิดเตาจะปิดตอนไหนเนี่ยตรงนี้คือยังมีไฟอยู่ สามารถปิดได้เหมือนกันนะครับแต่จะเหลืออยู่ที่ก้นถังประมาณ 2-3 ท่อน แต่ก็ปิดได้เหมือนกัน วิธีปิดเตาก็คือเนี่ยหมุนวาล์วเนี่ยครับง่ายๆเลยหมุนปิดเงี้ย หมุนปิดแค่นี้เองปิดให้แน่นๆนะแล้วก็5ชั่วโมงก็เปิดเตาได้เลย วิธีติดปิดเตาแสนจะง่ายดายนะครับ JT8 โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับรอดูถ่านกันพรุ่งนี้ ครับผม7 โมงเช้าวันนี้เราก็มาเปิดถ่าน JT8 กันนะครับ
เข้ามาแน่นหน่อยจะได้เยอะเลย
เรียงแน่นๆนะครับจะได้ถ่านแบบ เยอะกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือ ยุบไปแล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่ง เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ สุดยอดถ่านจริงๆ ถ่านไม้หน้า3หน้า4นี่นะครับ ถ่านสวยงามเหมือนเดิมนะครับ การนำส่งและเผาครั้งแรกก็สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะครับ JT8 ที่ฉะเชิงเทราก็สำเร็จสมบูรณ์นะครับ อาทิตย์หน้านะครับสปป.ลาวนะครับ10 ชุด อาทิตย์ต่อไปก็นครสวรรค์นะครับตอนนี้ JT8 กำล
ฐาน ไม่เบาเท่าไหร่นะ
ังฮิตฮอตเลยนะครับขอบพระคุณนะครับ คุณป๋าคุณป้า แล้วก็ นี่ฮะโครงถ่านของเรา เช้าวันนี้ก็ต้องกลับแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับ